วันนี้วันเด็ก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เรามาไหว้พระกันที่วัดอะไรเนี่ย
วัดใหญ่ชัยมงคล
ครับ วัดใหญ่ชัยมงคลเนอะเราได้ไปไหว้พระกันมาเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะครับ หน้าวัดว่ามีของอะไรทานอร่อยๆนะครับผม ยังไงเดี๋ยวขอตัว พาพวกเราไปหาอะไรทานกันดีกว่านะครับ ไม่ไหวแล้วครับเนี่ยครับ แค่ยืนยังยืนไม่อยู่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันครับ
ครับ
ครับ ตามมาเลย ครับ วันนี้วันเด็กนะครับ เราก็เลยมาจัดกิจกรรมนี่ครับ พาเด็กๆมากินอาหารอร่อย นี่
กินเต็ก
กินสเต็กนะครับ หลังจากที่เราไปเดินมาเหนื่อยแล้ว มาเริ่มกินกันเลยครับ
กินเลยไหมกินเลย
ลองซินี่อันนี้อะไรเนี่ย สเต็กถาด
ขาดยักษ์
น่ากินมากเลยครับ
กินผู้ชายก่อนนะอร่อยมากเลย
ถ้าใครสนใจนะครับ อยากรู้ว่าเราทานร้านไหนมาทักมาถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเราบอกร้านให้
กินเลยไหมเนี่ยกินเลยเอาไก่ไหม
วันเด็ก
ไหม เอาซอสไหมครับ
เด็กสองคนจะกินหมดไหมครับเนี่ย
ไม่หมดแน่นอนครับ น่าพี่บิดครับอันนี้ของนี้นะ
น่ากินมากเลยครับ รวมหมดทุกอย่างเลย
ก็มีหัวหอมทอด
มีสลัดผักด้วย
เราจะกินอะไรก่อนดีอ่ะ นี่ขอชิมมันนี่นะ น่าจะเป็นหัวหอมทอดนะ
มีหมูหอมทอดด้วย
อืม อืม
รสชาติเป็นไงครับ
มีรสชาติอร่อย
อร่อย อร่อยต้องกินหมดนะครับ ถ้าอร่อย แต่ที่ร้านดีอย่างนะ ถ้ากินไม่หมด เขาขอกล่องใส่กลับบ้านได้ เผื่อใครมาสองคนแล้วสั่งถาด สเต็กถาดใหญ่ขนาดนี้
มะนาวไว้ทำไมอ่ะ
แล้วก็มีมะนาวให้ด้วยนะครับ มะนาว
ไม่ได้ไว้โรยสลัด
สลัดผักแน่เลยครับ
ก็คือ
ไก่ พี่เอาไก่ไหม พี่เอาไก่ไหมครับ หนู ไก่ครับค่อยๆ พี่สินเอาหมูไหมลูก แบ่งตอนเนี้ย
ได้ไหมครับเนี่ยนิด
ไม่ไก่ โอ้โหดูเนื้อ
ครับ
ไอ้นี่มันเยอะมาก
อืม
ชีส
ชิ้นใหญ่มาก
ชีสให้เยอะมากครับ สวัสดีค่ะ ขายไงคะ ดู100แล้ววันนี้โรงเรียนเปิดเหรอเรียนปิดเนาะหนูใส่ชุดมาเรียน อุดหนุนพี่เขาหน่อย มานี่มานี่
วันนี้วันเด็ก
เรียนมานี่ อยู่ปไหนนะคะ ฮะปสองโหเรียนออนไลน์ไหมเนี่ยไม่ได้เรียนเหรอ โอเคพี่เอาแพ็คหนึ่งค่ะค่ะ มีน้องมาขายนะครับ
นมเปรี้ยว
ขายนมเปรี้ยวให้อันนี้วันเด็ก
รสสองเหมือนน้องมิกเลยป่ะ
ช่วยอุดหนุนหน่อย อุดหนุนวันนี้วันเด็ก แต่เราไม่ได้ให้ไปนะครับเพราะเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมาก <laughs> ช่วยอุดหนุนน้อง เนี่ยตัวเล็กมานี่ ของฝันวันเด็กไป
ไหนอ่ะ
วันเด็กสงสารเขาไปเที่ยวกันได้อะไรกันได้กินขนม เห็นไหมครับบางชีวิตคนเราก็ ไม่เหมือนเด็กสองคนนี้นะครับได้กินข้าวด้วยเห็นไหมมีพ่อแม่พามากินเห็นไหมครับแล้ววันนี้วันเด็กปีนี้ไม่มีจัดงานด้วย เพราะมีสถานการณ์โควิดเข้ามา ก็เลย ยังมีเด็กบางคนนะครับที่ไม่มีโอกาสได้แบบนี้ น้องเขาต้อง เดินขายนมอยู่เลย เดี๋ยววันนี้เราให้ของฝันวันเด็กน้องเขาไปดีกว่าครับเดี๋ยวรอน้องเขาเดินมาอีกรอบก่อน พี่นี่เร็ว มานี่มานี่วันนี้วันเด็กได้อะไรยัง ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอเคอันนี้เมื่อกี้พี่ซื้อนมไปแล้วนะอันนี้พี่ให้เรารู้ป่ะ ไม่ต้องนะโอเค
แม่กินไหม
โอเคครับงั้นเราขอตัวไปทานกันก่อนนะ
ครับ
เพราะผมหิวแล้วครับผมถ่ายนานแล้วครับตากล้อง
ไปไหนแล้วคะ
<laughs> ตากล้องอยากกินแล้วครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ก็คือ แฮมเบอร์เกอร์นะครับอันนี้
ไม่กินอีก
ของพี่
ครับกินเลยครับ
กินไก่เหรอ
อันนี้อะไรเนี่ยเบอร์เกอร์ charcoal หรือเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตครับ
นี่หั่นก่อนนะ เอานิดนึงนะ
charcoal ไหม
จัมโบ้ใช่น้องมิกเอาไหมทาโคลองไหม ลองนิดนึง
กินเลย เหนียวมากอันเหนียว
ใช่หั่นไม่ได้มันเหนียว
จานจะตก
ใช้มีด
ต้องหั่นใช่ไหม
กินแฮมเบอร์เกอร์อันเดียวก็อิ่ม
เป็นไง กินช็อกโกแลตเข้าไปแล้ว
เป็นไงช็อกโกแลตไหม
เป็นไงครับ
ช็อกโกแลตอ่ะ ต้องกินไปเรื่อย
เด็กๆบอกไม่หมดแล้วอ่ะ หลังจากกินไปแล้วสักพักหนึ่งใกล้หมด หันหลังไปแล้วหนึ่งคนครับไม่ไหวครับ
ไม่ไหวแล้วฮะ
ไม่ไหวแล้วครับ
เหลืออยู่แค่นั้นแล้ว
ยอมแพ้ไปแล้วหนึ่งครับ ไม่ไหวแล้วครับอาการเมื่ออาการออกอะ ตรงนี้ยอมแพ้กันหมดแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ได้
อ้าว
อะไรเนี่ย
ยอมแพ้แล้ว คุ้ม ไม่ไหวแล้ว ให้เยอะมากครับคุ้มราคาจริงๆทานหมดเลยครับหมดได้แค่นี้ครับ
เราไม่ใช่สายกิน
นะฮะมันแค่นี้ใคร
หมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับกับช่องอะไรครับ
อะไร
รักษิณนฤมิตแฟมิลี่ครับ
อะไรนะ แบบนี้ครับ
ครับบ๊ายบายครับ